กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ
นี่แหละ
เร็วเข้า เร็วแซ่ เร็ว
วันนี้วันอังคารนะคะสีชมพู ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดกดเข้าใจเขาจอจะบลอดแต่กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อค่ะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ กดเคาะใจเคาะจอออกไปคนเพียงคนละ
เก้าพัน
เก้าร้อย
เก้าสิบเก้าแชร์
เพียงเท่านั้นค่ะ
นะเอามา
แล้วกดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์กดแชร์ออกไปแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับนะ
เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
ขอกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามคือแชร์ออกไปจริงๆนะครับนะ เออ มันจะมีผู้แชร์ขึ้นเองนะครับนะระหว่างถูกใจกับผู้แชร์เอาผู้แชร์ก่อนนะครับนะ
สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
อืม
บ้านเขียว ไอ โอสิริหนึ่งห้านะคะ
อื ม
O H S I R I หนึ่งห้าค่ะ
มา ก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอะนะ ว่า
อือ
ว่าภัยมหาสงครามใหญ่ได้อุบัติขึ้นแล้วตอนนี้ทางตะวันออกกลางก็รบกันแหลกลานนะตายวันละห้าร้อย ฝนฝนแชร์ยัง เอาฝนแชร์แล้ว ฝนแชร์แล้ว รถร่วมรถอะไรชื่อ ซื้อรถร่วมกัน
ซื้อรถร่วมกับ เฮียเหรอ เอ็มเหรอหรืออะไร
เอ่อจะมีปัญหาอะไรไหมเดี๋ยวดู
ใครเฮียหรือเอ็ม อ่านว่าอะไร
เอ็มอ่ะ
เอ็มใช่ไหม
เออ
เขาจะมีปัญหาไหมคะ
ไพ่บอกว่าคุณจะต้องเหมือนเหมือนเขาจะให้คุณออกเงินเป็นส่วนใหญ่เลยไพ่ผู้หญิงออกเงินเป็นส่วนใหญ่ ว่างั้นนะ เหมือนว่าคุณต้องออกเงินเป็นส่วนใหญ่ไพ่ออกไปทางนั้นก้อยความรักแล้วก้อยแชร์ยังอ่ะ
ก้อยความรักอะไร มีสถานะไหม
เดี๋ยวดูให้
ความรักค่ะอาจารย์ไม่มีสถานะ
ความรัก ขอ
ขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ โสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนถ้าไม่บอกสถานะก็ไม่ดูนะเอาพลอย พรุ่งนี้จะอะไรพรุ่งนี้จะเสี่ยงโชค
พรุ่งนี้จะเสี่ยงโชค
ได้นะเดอะสตาร์ขึ้น
ได้ค่ะสมหวังค่ะ
ก็สถาสถา